ถูกหวย 3 ตัวตรง 2 งวด ท่องสัมมาอรหัง 1,000 จบค่ะ ค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับการที่ตั้งใจนะคะ บริกรรมภาวนาสัมมาอรหังด้วยนะคะ บริกรรมสัมมาอรหังทุกครั้งนะคะ จิตสว่างทุกครั้ง บริกรรมสัมมาอรหังทุกครั้งนะคะ ชีวิตค่อยๆดีขึ้นเป็นอัศจรรย์นะคะ โดยแปลว่าเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ มีกำลังบุญอยู่แล้วนะคะ พอเวลาที่เรานะคะมีกำลังบุญอยู่แล้วนะคะ แล้วเราบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังนะคะ ก็จะเป็นการทำให้สิ่งนั้นเนี่ยได้เร็วแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยนะคะ บุญที่เราได้นะคะ บุญเก่าเนี่ยก็จะเชื่อมกับบุญใหม่ในการบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังค่ะ และเมื่อเราได้ทรัพย์มาแล้วนะคะ ก็ให้เรานำทรัพย์นี้มาเป็นบุญต่อบุญ บารมีต่อบารมีนะคะ แล้วก็ขอให้นะคะ ชีวิตมีแสงสว่างในทุกด้านค่ะ ทั้งทางโลกและทางธรรมเลยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ